Good afternoon to you. Good afternoon to you. Good afternoon, good afternoon. Good afternoon to you. How are you today? How are you today? How are you? How are you? How are you today? How are you, everyone? I hope everyone is fine. I'm fine too. What day is today? Today is Friday. Today is Friday. Okay, today is Friday. What day was yesterday? Yesterday was Thursday. What day will be tomorrow? Tomorrow will be Saturday. Okay, today we are going to review about present continuous. Do you remember? Today we are going to review. Review. Review แปลว่าทบทวน Present continuous tense. เรื่องของ present continuous tense เนี่ย คุณครูได้สอนนักเรียนจบไปนานแล้ว ทีนี้ในช่วงนักเรียนหยุดตอนเนี้ย คุณครูต้องเอามาทบทวนนักเรียนอีกนะ เพื่อว่าเดี๋ยวจะสอบคราวต่อไป มันเป็นการสอบเรื่อง present continue ด้วยนะลองทบทวนความจำสิ Do you remember? Remember, remember แปลว่าจำได้ไหมนักเรียนจำได้ไหมนะคะ present continue อันดับแรกนักเรียนต้องรู้จำชื่อ tense ให้ได้ tense นี้เรียกว่า present continuous tense นะคะถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็เป็นประโยคที่พูดเหตุการณ์กำลังกระทำอยู่ เหตุการณ์กำลังกระทำอยู่กำลังเกิดขึ้นอยู่นะเช่น คุณครูวาสนากำลังสอน ครูวาสนาก็จะพูดว่า I am teaching. I am teaching. มีกรรมมารับก็ I am teaching English. You are studying English.
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า present continuous tense นะคะ เพื่อนๆหลายคนกำลังเตะฟุตบอลอยู่ในสนามกำลังเตะ เราก็สามารถพูดว่า they are playing football. They are playing football. เนี่ยเราใช้พูดในขณะที่เหตุการณ์นั้นกำลังเกิดขึ้น เขาว่ายน้ำอยู่หูยเต็มสระน้ำเลย They are swimming in the swimming pool อย่างเงี้ย เพราะนั้นนักเรียนต้องเรียนรู้แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วย ถ้าเหตุการณ์กำลังกระทำทีนี้มาดูโครงสร้างของประโยค อันนี้อ่านว่า present continuous tense อันนี้ครูแปลให้แล้วนะ เหตุการณ์กำลังเกิดในขณะที่พูดนะ โครงสร้างอันนี้คุณครูเขียนเป็นภาษาอังกฤษนักเรียนก็ต้องเรียนรู้ ถึงแม้จะเป็นป .4 ก็ต้องทราบคำว่า subject subject แปลว่าประธาน โครงสร้างของประโยค present continuous นะ subject บวก verb to be นักเรียนคะ verb to be นักเรียนจำให้ได้ verb to be ถ้าครูคนไหนเขาถามเธอว่า verb to be คืออะไร verb to be มีอะไรบ้าง ใช่ verb to be คือมี is am are อันนี้ในเหตุการณ์ปัจจุบันนะ เดี๋ยวพอนักเรียนโตขึ้นไปมันจะมีว่าไม่ใช่ present continue แล้วเป็น past continue อะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็อีกแบบหนึ่ง แต่เราป .4 เราก็เรียนแค่ present continue ไปก่อน โครงสร้างของประโยคก็จะมี subject แปลว่าประธาน บวก verb to be ครูเขียนตรงนี้ให้นักเรียนดูแล้ว verb to be ประกอบด้วย is am are นักเรียนต้องจำให้ได้ verb to be คืออะไร verb to be ก็คือ is am are นั่นเอง และบวกด้วยตัว v ตัวนี้คือย่อมาจากคำว่า verb verb แปลว่าคำกริยาคำกริยาเติม ing ค่ะนะคำกริยาที่ต้องเติม ing ตลอดนะนักเรียนดูรูปภาพนี้ รูปภาพเนี่ยเขากำลังดื่ม ครูให้เขากำลังดื่มนมแล้วกัน ให้คำว่า drinking drinking นะผู้หญิงคนนี้เขาพูดว่า I am drinking milk. I am drinking milk. แต่นักเรียนเวลานักเรียนแต่งประโยคอะคุณครูไม่อยากจะให้นักเรียนใช้คำว่า I เพราะผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ตัวฉัน ไม่ใช่ตัวนักเรียนเอง เป็นเขาผู้หญิงคนนั้นให้นักเรียนใช้เป็น she ให้นักเรียนใช้เป็น she เพราะฉะนั้นเมื่อเป็น she she ต้องตามด้วย verb to be อะไร she ต้องตามด้วย verb to be อะไร She ก็ต้องตามด้วย is สิคะ I ก็ I am. She is drinking milk. อันนี้ครูบอกนักเรียนนะ เวลานักเรียนแต่งประโยคจากภาพ ไม่นิยมใช้คำว่า I เพราะคนในภาพไม่ใช่ตัวเธอนะคะ ทีนี้มาดูประโยคที่สอง reading reading นี่คือผู้หญิงค่ะ ผู้หญิง เมื่อผู้หญิงเราก็ใช้คำว่า she she ก็ต้องตามด้วย verb to be is. She is reading a book. She is reading a book นะคะ ทีนี้เนี่ย เมื่อกี้โครงสร้างประโยคครูพูดไปแล้วนะ แล้ว verb คำกริยาเนี่ยต้องเติม ing ทีนี้หลักการเติม ing นะไม่ใช่ว่าคำกริยาอะไรก็จะเติม ing ing ตลอด มันมีหลักการเติม ing เพราะฉะนั้น everyone take this book out. หยิบหนังสือนี้ขึ้นมาค่ะ Everyone take this book out and open to page 74 74 เรียนไปแล้วล่ะ เรียนไปแล้วค่ะ แต่ครูก็ยังไม่เชื่อพวกเราว่าพวกเราจะทำข้อสอบได้เต็มนะวันนี้มีโอกาสได้ทบทวนออนไลน์นะคะ นักเรียนคะนี่หลักการเติม ing page 74 page แปลว่าหน้าหนังสือหน้าที่ 74 หนังสือ grammar หน้าที่ 74 หลักการเติม ing นะคะ อันนี้ไม่ต้องพูดมากกันหรอก เพราะว่าเราเรียนไปแล้ว วันนี้เพียงแต่มาทบทวนเท่านั้นเอง แล้วก็นักเรียนดูอย่างข้อหนึ่งข้อหนึ่งในหนังสือนะ ข้อหนึ่งคำใดที่ออกเสียงสั้น มีสระตัวเดียว มีพยัญชนะตัวเดียว มีตัวสะกดตัวเดียว ต้องเพิ่มตัวสะกดไปอีกตัวหนึ่งก่อนนะคะ เช่นคำว่า sit เป็น sitting hit hitting put putting cut cutting run running อย่างนี้เป็นต้น และก็ข้อ 2คำใดที่ลงท้ายคำกริยาใดลงท้ายด้วย e ต้องตัด e ออกก่อนแล้วจึงเติม ing นะคะ แล้วก็ข้อ 3 ก็คำทั่ว ๆ ไปที่ไม่ได้อยู่ในกฎข้อ 1 และไม่ได้อยู่ในกฎข้อ 2 เติม ing ได้เลยนะคะ อย่างเช่นเมื่อกี้ที่ครูยกตัวอย่างไปข้อ 1 เมื่อกี้ ข้อ 1 อย่างเช่นคำว่า sit เนี่ย sit แปลว่านั่งเนี่ย มีตัวสะกดตัวเดียวมีตัวสะกดตัวเดียว มีสระตัวเดียว ตัว i คือสระตัวเดียว เพราะฉะนั้นก่อนเติม ing จึงเพิ่มตัวสะกดไปอีกตัวหนึ่งก่อนแล้วจึงเติม ing อันเนี้ย sit sitting นี่ sitting อีกตัวหนึ่งอ่ะ cut cut แปลว่าตัด ตัว U คือสระ ตัว T คือตัวสะกด ตัวสะกดตัวเดียวออกเสียงสั้น สระตัวเดียว เพราะนั้นก่อนจะเติม ing จึงต้องเพิ่มตัวสะกดไปอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่คุณครูพูดเมื่อกี้ก็คือ ตัวคำกริยาใดที่ลงท้ายด้วย e ก่อนเติม ing ต้องตัด e ออก และครูพูดไอ้คำนั้นอีกคำหนึ่งคือคำว่า eat eat แปลว่ากิน คุณครูสอนนักเรียนมาหลายปีแล้วค่ะ เมื่อเห็นนักเรียนเห็นคำว่า eat นักเรียนก็จะเพิ่มตัว t ไปอีกตัวหนึ่งและเติม ing ซึ่งผิดค่ะ นักเรียนคะ eat กินเนี่ย eat กินเนี่ยไม่ใช่ตัวสะกดตัวเดียวสระตัวเดียวสระตัวเดียวที่ไหนคะเนี่ยตัว e ก็เป็นสระ ตัว a ก็เป็นสระนะคะ สระมี a e i o u 5 ตัวเอง ตัวนี้เป็นสระทั้งสองตัว เพราะฉะนั้น eat ไม่ได้ออกเสียงสั้นเหมือน cut put hit พวกนั้นออกเสียงสั้น eat กิน อย่าเพิ่มตัวสะกดนะ อย่าเพิ่มตัวสะกดนะ ถ้าเพิ่มเมื่อไหร่ผิดนะคะ ไม่รู้สินักเรียนไม่จำเลย eat I am eating an orange อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก่อนเติม ing ตัวนี้ไม่ต้องเพิ่มตัวสะกดนะคะ ก็เป็น eat อย่างนี้เลย อันนี้คือข้อควรจำที่คุณครูมีประสบการณ์แล้วเด็กๆมักจะเพิ่มตัวสะกดตัวนี้เขาบอกตัวที่ออกเสียงสั้น ออกเสียงสั้น สระตัวเดียว ตัวสะกดตัวเดียว จึงต้องเพิ่มตัวสะกดไปอีกตัว เอาดูคำนี้นะ ดูคำนี้ run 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 แปลว่าวิ่ง ออกเสียงสั้น run ตัวสระตัวเดียว ตัว u ตัวสะกดตัวเดียว เพราะฉะนั้นก่อนเติม ing run จึงต้องเติม ing แบบนี้ swim ก็เหมือนกัน swim ว่ายน้ำนะสระตัวเดียวคือตัว i แล้วก็ตัว m เป็นตัวสะกด เพราะฉะนั้นต้องเพิ่ม m อีกตัวหนึ่งก่อนแล้วจึงเติม ing นะคะ swim นี่ swim ว่ายน้ำสระตัวเดียว ตัวสะกดตัวเดียว เพิ่มตัว m ไปอีกตัว เพิ่มตัวสะกดอีกตัวแล้วจึงเติม ing นี่หลักของการเติม ing นะ อยู่ที่หน้า 74 ของหนังสือเล่มนี้จำได้ไหมคะ วันนี้ คุณครูจะให้นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดจากภาพ แต่งประโยคจากภาพ ทำลงในสมุด exercise ที่อยู่กับตัวนักเรียนน่ะ นักเรียนมีทุกคนแล้ว แล้วนักเรียนไม่ต้องวาดภาพหรอกค่ะ นักเรียนไม่ต้องวาดภาพหรอก ให้นักเรียน ข้อ 1แต่งประโยคเลย ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 อยู่นี่นะ ข้อ 5 ข้อ 6 ข้อ 7 ข้อ 8 8 8 รูป อ้าวนักเรียนลองมาแต่งประโยคดูซิ อันนี้อ่ะง่ายมากเลย ผู้ชายสองคนกำลังเล่นเทนนิส นะผู้ชายสองคนกำลังเล่นเทนนิส ผู้ชายสองคนใช้คำว่าอะไรคะ They. They ตามด้วย verb to be อะไร They ตามด้วย verb to be อะไร They are playing tennis. They are playing tennis. เอาข้อ 2นะ number two, waiting for a bus. Waiting for แปลว่ารอคอย รอคอยรถประจำทางอยู่ ผู้หญิงคนนี้ใช้แทนผู้หญิงคนนี้ว่าอะไรคะ She is นะต้องมี is นะ ต้องมี verb to be ตามนะ She is waiting for a bus นะเขากำลังคอยรถประจำทางอยู่ Number three, he ตามด้วย verb to be อะไร He is reading a book. He is reading a book. นะต่อไป barking. Barking แปลว่าเห่า ใช้ they หรือใช้ he ใช้ they ว่า they แทนด้วยสุนัขนะ they แทนสุนัข นักเรียนจะมาใช้คำว่า he is barking ได้ไหม ไม่ได้ เขาผู้ชายกำลังเห่าสุนัขเหรอ เพราะฉะนั้นสุนัขสองตัวกำลังเห่าเขาผู้ชายคนนี้ ก็จะได้เป็น they are barking. Barking แปลว่ากำลังเห่า อ้าวทีนี้ไปดูข้อ number five สองคนใช่อะไรคะ They are eating. They are eating. อันนี้ก็ number six เขาผู้หญิง She is sweeping. Sweeping. Sweeping ก็เขาผู้หญิงกำลัง วาด sorry กำลัง กำลังกวาดบ้านนะ Sweeping the floor, sweeping the floor. อ่ะ Number seven นะ subject ก็คือประธาน they คนสองคน they they ก็ต้องตามด้วย verb to be are. They are making a cake. They are making a cake นะ The last, number eight, singing นะผู้หญิงคนเดียวคนนี้นะคะ เมื่อกี้ครูบอกแล้วค่ะกำลังอ่ะอย่าไม่นิยมใช้คำว่า I นะ ต้องเป็น she. She is singing. She is singing. ใครจะมาบอก She is singing a song ก็ได้ เขากำลังร้องเพลง She is singing เขากำลังร้องเพลงนั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูให้นักเรียนดูภาพนะแล้วแต่งประโยคจากภาพนะแต่งประโยคจากภาพ ทีนี้ถ้าจากวิดีโอไม่ค่อยชัด เดี๋ยวคุณครูจะถ่ายรูปและส่งอีกครั้งหนึ่งนะถ่ายรูปแล้วส่งอีกครั้งหนึ่ง ถ้าการถ่ายรูปมันอาจจะชัดขึ้นนะอย่างเช่นว่าเมื่อคลิปที่แล้ว การบ้านมันไม่ค่อยชัดครูก็ถ่ายรูปและส่งก็โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะนักเรียนแต่งประโยคทั้งหมด 8 ประโยค ซึ่งไม่ยากเลย subject เป็นประธาน ประธานเป็น they they ตามด้วย are ประธานเป็น she. She is waiting for a bus นะคะ อย่างนี้ เมื่อกี้ครูก็พานักเรียนทำไปแล้ว โอเคนะ นักเรียนทำลงสมุดเขียนลายมือสวยๆนะคะนะครูหวังว่าเราจะได้พบกันเร็วๆนี้ Goodbye, see you soon.